สวัสดีค่ะ เชฟจาก Cheftember นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวสายการบิน Shenzhen ของประเทศจีนกันค่ะ ที่สนามบินคันไซ เคาน์เตอร์เช็คอินจะอยู่ที่ row F สามารถโหลดกระเป๋าได้คนละ สอง ใบ ใบละ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ผ่าน Security เข้ามาเจอกับ Duty Free คนเยอะมาก ระหว่างรอก็ช้อปปิ้งกันได้ มีพวกร้านเครื่องสำอาง ของฝากแบรนด์เนมต่างๆ โดย flight บินออกจากญี่ปุ่นเวลา ห้าโมงสิบนาที เราจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ Shenzhen ประมาณ สาม ชั่วโมง ก่อนกลับก็มาใช้เหรียญเยนโดยการกดตู้น้ำให้หมด สนามบินคันไซติดกับทะเลไกลๆนั่นเป็น outlet ค่ะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วนี่แสงยามเย็นก่อนบินสวยงามมาก นี่เป็นที่นั่ง business เดินมาอีกนิดจะเจอที่นั่งน่าจะเป็นพวก hot seat ค่ะ เขามีผ้าห่มและหมอนให้ด้วย และนี่คือที่นั่งของเรา นอกหน้าต่างตอนนี้สวยมาก เครื่องบินเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ ที่นั่งแบบ สามสาม ด้านหน้าก็จะมีเอกสารต่างๆ และขอผ้าห่มได้นะคะ ส่วนเบาะตรงศีรษะไม่สามารถปรับได้ค่ะ สายการบินนี้มีน้ำเปล่าให้เลยคนละขวด อาหารเย็นนี้เป็นข้าวหน้าไก่ ส่วนตัวว่าอร่อยเลยค่ะ ที่สุดคือน้ำพริกด้านบนที่เหมือนพริกเผา ไม่เผ็ดเลยกินกับข้าวแล้วตัดเลี่ยนได้ อร่อยมาก ใครรู้ว่าคืออะไรยี่ห้อไหนป้ายยาทีค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง เราก็เดินทางมาถึงสนามบิน Paoan เมือง Shenzhen ประเทศจีนค่ะ ให้เดินตามป้าย transfer ไปนะคะ พอมาถึงจุดที่ transfer ออฟฟิศตรงนี้ปิดคือตลกมาก มีคนไปตามเจ้าหน้าที่มา แล้วแฟนเราก็เดินไปตามเจ้าหน้าที่อีกรอบ คือรอกันประมาณเกือบ สิบ นาทีกว่าตรงนี้จะพร้อม จากนั้นผ่านด่าน Security และเข้ามาใน Duty Free เวลาเหลืออีกเยอะก็เดินสำรวจสนามบินไปพลางๆค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน Paoan เมือง Shenzhen ประเทศจีนนะคะ มาเปลี่ยนเครื่องก่อนที่จะบินกลับกรุงเทพนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชายก็กำลังเดินหาร้านอาหารที่นางจะแบบถูกใจนะ สนามบินเขาก็จะเป็นโปร่งๆแบบนี้นะ แล้วก็มีร้านค้านะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร และข้อดีของการมี Alipay ก็คือเราสามารถใช้จ่ายได้ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไหนของจีนนะคะ
ส่วนผู้ชายเรานะคะหิวก็เลยหาร้านอาหารแวะกัน สั่งเป็นข้าวหมูแดงและขนมจีบ มื้อนี้หมดไป หกสิบหก หยวน ค่อนข้างแพงเลยค่ะสนามบินจีนจะมีตู้กดน้ำให้เยอะมาก คือดีสุดๆ ส่วนตรงนี้เป็นเก้าอี้และมีที่ชาร์จให้นะคะ ถึงเวลาเรียกขึ้นเครื่องอีกรอบ ขากลับเหนื่อยมากๆ ใช้เวลาบินรวมนานไปหน่อยค่ะ ขึ้นเครื่องมาแล้ว เครื่องบินเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ ที่นั่งแบบ สามสาม เหมือนเดิม ชอบที่เขามีน้ำเปล่าให้เลยนะคะ รอบดึกจะได้เป็น snack box มีถั่วลันเตา ขนมปังและกล้วยค่ะ ใช้เวลาบินประมาณ สาม ชั่วโมง เราก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย